จาจัดเกว้านมีคนเป็นล้านก็โซไม่ได้นานไปกูแค่จะลำคานสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปกัน่ารัก จากกัววนมีคนเป็นล้านก็โซ่ไม่ได้นานไปกูแค่จะลำคาสนสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปขอโทษบางครั้งชอบเบาแต่ใจทำตัวไม่ดีก็าตามแต่จะไม่พูดตัวรักให้เหมือนกับใครแต่จะทำให้รู้ลัมันทำให,ใ,หให้ได้นอกใจแค่ทำไม่ได้รักแกต้องจำเอาไวไ้ตามความรักยงนน้อยใจเลยมันทำไม่ได้ ให้ตายก็ทำไม่ได้ไม่เชื่อใจเลยใช่ไหมถ้าหากได้เจอจะเข้าไปกอดความรักเธอจักรกวาลพี่คงจะให้แค่เธอคนเดียวรักเธอที่สุดเลยนะไม่ว่าจะไม่ไกนารักเธาจักรกวานมีคนเป็นล้านก็โซ้ไม่ได้นาน กูแค่จาลำคานสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแค่น่ารักเราจากกวานมีคนเป็นล้านก็โซไม่ได้นานไป,ปกูแค่จาลำคานสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแม้การเวลาจะแปรเปลี่ยนแต่ใจดวงนี้ยังเหมือนเดิมจะอยู่กับแกในยามเหงาจะคอยเทแค่ในยามเศร้าอยากอยู่กับแกนานๆได้ไหมอย่าจากไปไหนหน้าคนดียังอยากมีแกในทุกๆวันมีวันครอบ,รอบ,ร,อบรอบทุกสิ้น ตั้งใจจะรักแค่แกคเนเดียวเอไม่ใครมาแทนได้จะรักให้นานเท่านั้นจะมีเรื่องร้ายเข้ามาก็ตาความสุขของเราคือการมีแกเอจะไม่เลี้ยวแลและจะเฝ้าดู เธอจากเากวียนมีคนคเป็นล้านก็โซไม่ได้นานไปกูแค่จะลำคานสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแค่นา่ารักเธอจากเกวานมีคนคเป็นล้านก็โซ้ไม่ได้นานไปกูแค่จะลำคานสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป <lone S 3> ความรักเธอจากเกวายนพี่คงจะให้แค่เธอคนเดียวรักเธอที่สุดเลยนะสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ไเลี่ยใจ กันลงละเมออยากนอนกอดโอเมสามเชอเอยรักเอ่ยขอโทษบางครั้งชอบเบาแต่ใจทำตัวไม่ดีก็าตามแต่จะไม่พูดตัวรักให้เหมือนกับใครจ่จะทำให้รู้มันทำให้ได้ไนอกใจจะทำไม่ได้รักแค่ต้องจำเอาไวต้ตามความรักอย่าน้อยใจเลยมันทำไม่ง่า ทาไม่ไดเชื่อใจเลยใช่ไหมถ้าหากได้เจอจะเข้าไปก่อนเกนารักเธอจเกีวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะลำคานสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปเกนารักเธอจั์เกีวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะลำคาน